สวัสดีครับพี่น้องยามมื้อแลงยามเย็นๆครับมื้อนี้มาเก็บผักครับพี่น้องครับ อันนี้เขาเอื้นว่าผักคาดนะครับ คนไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร แต่คนอีสานคนลาวเอื้นว่าผักคาดนะครับ พี่น้องมันก็สิอยู่ตาม ทงไฮ่ทงนานะครับ นี่ริมคันนาแน่นะครับมองไหนที่มีน้ำมันก็สิเกิดนะครับ นี่นี่ มันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง ไปกินครับ ออมกบก็ได้ออมเนื้อออมหมูออมเครื่องในไก่ ใส่ซั่วอันต้มน่องงัวใส่ซั่วน่องงัวใส่ ต้มต้มโค้งอะครับต้มโค้งอะครับแต่ว่าคนลาวเขาเอิ้นว่าซั่วนะครับคนอีสาน นะครับนี่ต้นมันที่เป็นแบบนี้ครับนี่ นี่เด็ดเอาเลยอ่อนๆนี่อ่อนๆนี่พี่น้องนี่ อ่อนๆนี่ครับ นี่นี่พี่น้อง ต้นมันนี่ แซ่บกินกับป่นก็ได้พี่น้องต้มซั่วก็ได้นะครับกินกับป่นกบป่นเขียดได้เบิดนะครับลวกกิน ลวกกินนะครับลวกกินมัน รสชาติมันก็สิเป็นแบบฝาดฝาดจักหน่อยพี่น้อง ฝาดฝาดหึ่นหึ่นนะครับ หึ่นหึ่น ชาลิ้นนะครับกินแล้วก็ชา นะครับหึ่นหึ่นลิ้นนะครับ มันเป็นหึ่นหึ่นนี่ครับ รู้จักหึ่นไหมครับ ชาลิ้นนะฮะลิ้นชานะครับ แต่อร่อยนะครับมันมีประโยชน์คุณประโยชน์เยอะมากนะครับ นี่ ดับกลิ่นคาวได้ดีขนาดเลยใส่ออมกบนี่ออมปลาดุกออมกบ ลวกกินกับปลา ป่นปลาดุกโอ้ยแซ่บป่นกบป่นหยังกินกับ ไอ้ป่นกับ แจ่วนะครับพี่น้องกินกับ อัน ป่นกับแจ่วกินกับ น้ำพริกนะครับคนไทยเรียกว่าน้ำพริกนะครับนี่นี่ต้นใหญ่นี่ต้นใหญ่มันเนี่ย นี่ต้นที่เป็นอย่างที่พี่น้อง กินสรรพคุณเยอะมากเลยนะครับดีมาก เกินจะบรรยายนะครับสรรพคุณร้อยแปดพันเก้านะครับเยอะหลายอีหลีนะครับพี่น้อง นี่ ผมสิมาเก็บนี่ สิเอาไปใส่ออมปลาดุกมืออื่นนะครับ ออมปลาดุกนานะครับพี่น้อง ออมปลาดุกนานะครับพี่น้องครับ มืออื่นสิออมปลาดุกนา มื้อนี้มีของกินแล้วมื้อแลงนี่มีของกินแล้วนะครับ นี่ออมปลาดุกนาพี่น้อง อันนี้สวนผักครับสวนผัก ปลูกผักต้นผักหอมผักชีผักกาด นะครับนี่ ต้นหอมผักชี ผักกาดผักชี มันคือสีม่วงๆแหละอ่ะ หา ขอท่านนี่พี่น้อง มองใดมันสิพ่อน้ำหลายมันก็สิเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ดอกมันพี่น้องอันนี้เนี่ยมันแห้งแล้งพี่น้อง <laughs> ต้นมัน ต้นมันเนี่ย ดอกมันก็กินได้พี่น้องมันมีดอกพี่น้องนี่ นี่แหละครับต้นผักคาดนะครับพี่น้อง ดอกมันก็กินได้นี่ นี่แบบนี้ ครับพี่น้องครับนี่ แต่ว่าอันนี้ต้นมันน้อยนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้พ่อน้ำนะครับ นี่ ต้นมันนี่ครับพี่น้องนี่ นี่นี่ มันมีดอกพี่น้องนี่ นี่ มีดอกพี่น้องผู้ใดเคยหูจักแน่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ผู้ใดเคยกินเคยหยังกะเม่นมาพี่น้องมาเม่นมา อันนี้เฒ่าพ่อเพิ่นเฮ็ดนานผักนะครับ นี่เฮ็ดคลองผักนะครับสิปลูก ต้นหอมกับปลูก อัน ปลูกไอ ปลูกกระเทียมพี่น้องปลูกกระเทียมนะครับกระเทียม อันนี้ก็สีงามในจักหน่อยนี่ ต้นสวยงามจักหน่อยนี่ก็มีดอก ดอกมันก็กินได้เด้อพี่น้องเด้ออ่อนๆนี่ หาเอาเด็ดยอดอ่อนๆพี่น้อง อันนี้ ผักเด้อพี่น้องเด้อนานผัก นี่ นี่เริ่ม เด็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ นี่ก็เด็ดไป ครับ สรรพคุณ มากล้นนะครับ อันนี้ผักขี้ขมนี่พี่น้องนี่ครับนี่ผักขี้ขมนี่ ผักขี้ขมมันนี่ นี่ครับต้นมันครับ น้องนี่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  นี่เด็ดเอาก็ได้นี่ ไปล้างน้ำนี่ ต้นขี้ตมนี่ นี่ได้หน่อยพี่น้องได้บ่หลาย นี่นี่มันสิเจอน้ำมองนี่นี่ นี่นี่นี่ มันก็สิขึ้น เอ่อเฒ่าพ่อเพิ่นรดน้ำปลูกผักพี่น้องนี่ ปลูกผักอยู่เฮียน นี่ผักกาด ผักกาดหินผักกาดตดพี่น้องกินกับป่นกับลาบ นี่ครับ อันนี้ก็จะทำน้ำผักครับ เขตคลอกผักเนาะครับบองนากับปลูกแล้วครับปลูกกระเทียมแล้วครับ เก็บผักพี่น้องนี่ ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่ต้นมันพี่น้องนี่ต้นมัน เขาเอิ้นต้นผักคาดนะครับ นี่อันนี้ อันนี้มันมันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดขั้นสมบูรณ์มันจะต้นใหญ่อยู่ครับพี่น้อง อันนี้ถือว่าต้น แห้งแล้งนะครับอันนี้ ถ้าเป็นคนก็ลำบากลำบน เงินทองบ่มีสิกิน ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่มีสิกินอดอยากปากแห้งประมาณนี้เลยพี่น้อง นะครับ อันนี้ปลูกนะครับ นี่ครับปลูกบะเขือพร้อมครับ บะเขือ ปกติมันก็จะขึ้นกับน้ำพักนี่แหละครับ สิพาไปหามันที่มีอีกบ่นอน บ่มีแล้วครับอันนี้เป็นทุ่งนาแล้วครับ บ่ค่อยมี มันก็เกิดคือกันครับท้องนามันก็เกิดครับพี่น้อง ไร่นามันก็เกิดแต่ว่าเขาไถถิ่มหมดแล้วมั้ง มันบ่มีน้ำมันก็บ่ค่อยเกิดนะพี่น้องนี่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 มีนี่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่อุดมสมบูรณ์อยู่เด้ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่เด็ดเอาพี่น้องมันออก มันคือเป็นต้นแล้วก็มันสิเป็นเครือออกไป พี่น้องนี่ หลายอยู่นี่ ทงหน้าเลยครับพี่น้องเนี่ย เพิ่นเกี่ยวเขาแล้ว มันที่อยู่กับทงหน้ามันเกิด กับเขากับหยังมันก็เกิดครับพี่น้องนี่ เด็ด นี่ นี่พี่น้องนี่ คักอยู่ได้พี่น้องนี่ โอ้มองนี่ก็หลายแล้วครับนี่ หลายกว่า มองทงหน้านี่ นี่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 โอ้หลาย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  หลายคักอยู่พี่น้อง นี่เก็บเอาพี่น้องยอดมัน มันก็เตาะแตกตอกว่าสั้นแตกหนอแตกหนอแตกแหนงออกมาพี่น้อง เฮาเด็ดมันก็สิแตกออก คันมันได้พ่อน้ำมันก็ สิอุดมสมบูรณ์มันก็สิขึ้นมาอีกนะครับแต่มันบ่ตายได้พวกนี้ครับ มันเจอฝนเจอน้ำขึ้นมาเมื่อใดนะครับ วายกองขี้วัว <laughs> ขี้งัว <laughs> กองขี้งัว มีกุจีบ่เหรอ บ่มีแล้วสมัยนี้ แต่ก่อนโอ้โห <coughs> ขัวกุจีกิน กุจี นี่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 อ่อนพี่น้องนี่ มันเป็นต้นขึ้นมาเนี่ย มันเป็นต้นมาสูงสูงคืบสองคืบแล้วมันก็สิเป็นเขี้ยแบบนี้ เก็บผักแล้วเนาะ นี่พี่น้องนี่นี่ นี่นี่เก็บผักคาดพี่น้อง โอ้คักอยู่พี่น้อง เอาไปใส่ปนกบปนปลากินนะลวกกินกับปนกบปนปลา ใส่ ต้มซั่ว แกงอ่อมพี่น้องแกงอ่อมอ่อมทุกอย่างครับพี่น้อง นี่แก้ข้าวได้ดีขนาดเลยคักกินใส่ข้าวคั่วหอมอำลำเข้ากันปันยัง พี่น้องคักขี้ดี อ่าผักคาดนี่คักอีหลี นี่โอ้หลาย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 มองนี่นี่ โอ้หลายอยู่พอพูดนะ พูดนะโอ้ ตามแคมหัวนี่มันยังชื้นอยู่นะครับ ตรงนี้มันยังชื้นอยู่ มันยังชื้นอยู่พี่น้องนี่ นะครับนี่ มันยังชื้นอยู่ดินยังชื้นอยู่ไม่ ถึงกับแห้งแล้งมันก็จะเกิดออกมาอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ มองได้ที่แห้งแล้งเกินไปมันก็ทนบ่ได้มันบ่ได้กินน้ำบ่ได้ดูดดูดซึมน้ำมันก็ตายครับผม นะฮะเอาแบตเตอรี่ซีเบิร์ดแล้วพี่น้องบัดนี้ เอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง เก็บได้หลายแล้วพี่น้อง เก็บได้หลายพอสมควรแล้วพี่น้องเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ